ครับนี่ครับขนาดอันนี้แจ้แหมหนึ่งอาทิตย์นะฮะ แตกต่างกันแล้วครับ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่มันเข้ามาแต่ครับ อ๋อมันทำอย่างนี้นี่เอง นี่ ถือว่า ถือว่าเข้ามาแบบเยอะมากเลยนะครับ โอเคครับมาออกมาเลยครับ อันนี้อันหนึ่ง อันนี้อันนี้ อันนี้ก็เหมือนว่า อันที่สองนี่ก็คือเข้ามาหน่อย แต่ก็ถือว่าดีนะครับเดี๋ยวผมจะหาอย่างมาฮัด ขอบมัน เพื่อไม่ให้มันแตก อ่านะครับก็ยัง ยังดีกว่า ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ อันนี้ที่ว่าซื้อมาแล้วมันแตกนะครับ เรามาดูกัน ไม้โจกไม้โจก เป็นสติมเลยโอ้ยต่างๆเป็นอย่างเนี้ย อ่า นะครับ ทางข้างก็โอเคครับ อันนี้เป็น นะฮะ หอยเก่าๆที่เคยแตก ตอนนี้มันติดหมดแล้วครับ ตั้งกลางมันเป็นอย่างครับ โอเคครับ ถือว่าโอเค นะครับเดี๋ยวผมจะไปเอา เสาะร่องตรงนี้นะครับ เสาะร่องแล้วก็เอาเหล็ก หัดไว้ ครับนี่เป็นเคียงเอาไว้แข่งนะครับ โอเคครับถือว่า ถือว่าถือว่าก็ดีครับ โอเค ถือว่าคลิปนี้ เอามาเผยแพร่นะครับเก็บความรู้ไปเอาของเปิ้ลมาแต่เขา จะเจื้อเกิงไปเจื้อเกิงกับบ่ฮู้แต่เราลองเนี้ยดูละ มันดีขึ้นนะครับ ครับผม มันดีขึ้นครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย